จงจำไว้นะคะว่าตัวคุณเองเกิดมามีหน้าที่สร้างความสุขให้กับชีวิตตัวเองค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะคะ ความสุขที่คุณสร้างให้ตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวค่ะ แต่กลับเป็นความรับผิดชอบในการเกิดมามีชีวิตของคุณค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข พลังของความสุขจะเป็นพลังที่นำความสำเร็จมาให้ชีวิตคุณ และเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะ ตัวคุณนี่แหละค่ะจะสร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับครอบครัวของคุณ และคนรอบข้างของคุณทั้งหมดค่ะ รวมทั้งนะคะ การใช้ชีวิตในครั้งนี้ที่คุณสร้างความสุขและประสบความสำเร็จดีงามของคุณเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในรูปแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณแล้ว คุณจะยังประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ และจักรวาลแห่งนี้ในท้ายที่สุด นี่คือหน้าที่ของคุณเกิดมาเพื่อสร้างความสุขรับผิดชอบตัวเองอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์.